สวัสดีคุณผู้ฟังท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทางบ้านครับก็อยู่กับ Satellitespace ผมกับเกม Digimon World ครับก็ part นี้ครับเราก็จะไปทำการ เอา Digimon ตัวหนึ่งครับจากปราสาทหิมะครับเพราะว่า Digimon ตัวนี้นะครับค่อนข้างจำเป็นมากนะครับสำหรับการดำเนินเรื่องต่อไปนะครับแต่ก่อนอื่นครับผมขอทำการไถ่เนื้อก่อนครับจาก Digimon ตัวนี้นะครับ Digimon ตัวนี้คือตัวอะไรครับคือเวจิมอนที่ผมเอามาจากไทย part ที่แล้วนะครับ ก็ I feel good today วันนี้ฉันจะให้ เนื้อนาย5ชิ้น ก็มันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้กี่ชิ้นนะครับเราสามารถที่จะ save state นะครับแล้วก็เดินเข้าออกเข้าออกได้แล้วก็คุยคุยครับสมมติว่าได้3ชิ้นก็เดินก็ load state แล้วก็ออก map เข้า map ใหม่ครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะสุ่มนะสุ่มให้บางทีแล้วแต่อารมณ์มันนะครับบางทีก็ให้3ชิ้นแต่บางทีก็ให้5ชิ้นมาแนะนำว่าถ้าจะเกิดได้5ชิ้นมาเนี่ยมันจะแบบว่าเราจะขายได้เยอะขึ้นไง คือเนื้อสลอยนี่ชิ้นละ700นะครับขาย NPC ทีเนี่ย คือได้มา5ชิ้นเนี่ยครับ 3,500 วันละ 3,500 โอ้โหรวยง่ายๆครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปที่ คฤหาสน์หิมะนะครับตกลงคฤหาสน์หรือปราสาทเอาเป็นว่าผมจะเรียกสลับกันนะครับแล้วแต่ว่า วินาทีนั้นสะดวกเรียกคำไหนนะครับ โอเคปวดขี้ใช่ไหมเนี่ย ดีนะที่ไม่ปวดตอนนี้ โอเคครับแล้วก็เสร็จกิจของ Digimon แล้วนะครับก็ทำการ ไปที่ Bird Transport ครับ ผมงงอย่างนึกว่า Tamer มันไม่กินข้าวมันไม่ทำอะไรเลยเหรอ ผมเห็นแต่ Digimon กินอะ Tamer ไม่เห็นทำอะไรเลย คือไม่มีแม้แต่การอาบน้ำกินข้าว โอ้อ้าวนั่นไงผมหลบไม่ทันครับสู้จนได้ครับปกติแล้วเนี่ยผมเตือนตัวเองเสมอนะว่าต้องกด เขาเรียกว่ากดอะไรกดซ้ายค้างครับตอน map นะครับไม่งั้นนี่มันจะเจอ monster ได้ซึ่ง ผมลืมไงผมพลาดไง แล้วผมบอกได้คำเดียวว่าเนี่ยครับ monster map นี้มันโหดมาก แล้วก็เมื่อกี้นี้ผมได้ท่าใหม่นะครับเป็นท่านะครับจรวด6แฉกนะครับที่ผมบ่นว่าอยากได้นักอยากได้หนาใน part ที่แล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ผมก็ได้แล้วนะครับมึงดีใจอะไรมึงหัวเราะใช่ไหมกิโลมอนมึงแบบสมน้ำหน้าใช่ไหมเนี่ย ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ กิน mana มันเยอะด้วยแล้วก็ damage 1,000กว่านี่ผมว่า damage สวยอะ่ะโอเคเตะพอต่อยมันก็ตายแล้ว400กว่าเนี่ย ผมก็ถือว่า Digimon 2ตัวนี้เป็นหนูทดลองยากับ skill ที่เพิ่งได้มาเลยนะครับได้ตังค์มา1,200ครับไม่คุ้มค่าเลย โอเคไปชิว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 ไปชิว ซึ่งเราจะไปด้านซ้ายครับปกติไปด้านขวาจะเป็นการไปหาโมจามอนนะครับเพื่อทำการแลกของขายตรงครับแล้วก็ได้ตังค์มาเป็นกอบเป็นกำครับแต่ part นี้ไม่ใช่ครับ อากุมอนอากุมอนมายืนเฝ้าห้องน้ำเลยเป็นยามเฝ้าห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย เป็นเหมือนว่าเก็บค่าบริการห้องน้ำครั้งละ3บาท พร้อมกระดาษทิชชู่5บาท มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาไม่สู้ไม่สู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสันติสันติ friendly friendly I'm friendly don't shoot me แล้วก็ถึงแล้วครับประติมากรรมน้ำแข็งอันอลังการครับดูครับ ดูครับดูครับ มันช่างสวยงามมากครับ มันเหมือนกับเป็นงานแบบ งานกิจกรรมชั้นเอกครับไม่รู้ใครสร้างมาเหมือนกันครับ ดูครับทุกอย่างครับ วัสดุเป็นน้ำแข็งทั้งนั้นครับถ้าเกิดขุดออกมาทำน้ำแข็งใสนี่ผมว่าได้แจกได้ประมาณหลายพันหมู่บ้านน่ะ ถ้าเยอะขนาดนี้โอ้มันดูเหมือนมีชีวิตนะเนี่ย นี่คืออะไร actually it start to move when we move มันเหมือนกับว่ามันจะขยับตามที่เราขยับเลยล่ะ เอาง่ายๆคือมันเหมือนกับว่ามันขยับตามเราโอเคผมแปลผิดเองนะครับ คือแปลได้ภาคนรกมาก โอเคเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอจะหาอะไรอยู่หรือไงเนี่ย อ๋อ มันเคลื่อนไหวได้ครับ โอ้สุดยอดมากเลย สุดยอดมากเลยซาร่ามันมีทางเข้าไปด้วย เราก็มาถึงแล้วครับไอซ์ซันจูรี่ครับ โอ้โห Digimon ครับ Digimon เดินกันแบบเสียงดังมาก ลาสเลโคเวอรี่ครับแต่ผมว่าผมยังไม่กด X ตอนนี้นะครับไม่งั้นนี่เราจะมีโอกาสเจอ Digimon ได้ครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเวลา ที่แบบว่าเราไม่ต้องการเจอ Digimon นะครับ โอ้โหเมลามอนมันวิ่งได้บ้าคลั่งมาก วิ่งได้แบบน่ากลัวมากถ้าเกิดตรงไปจะเป็น ผมจะหลบก็หลบไม่ทันผมจะไปเก็บไอ้นี่นะเก็บตู้ item เนี่ยมันไม่เก็บให้ผมอะ เมลามอนค่อนข้างโหดครับใน map นี้ครับมันไม่ใช่แบบ นี่ขนาดเป็นตัวปลอมนะแต่ว่ามันเก่งดูดิดู damage ครับดู damage สูงจริง damage 500กว่า คือ defense Digimon ผมนี่ก็ไม่ใช่ น้อยๆนะโอ้โหโดนที600-700อ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเป็น Digimon จีนแดงครับ โอ้โหมีท่าพ่นน้ำคงพ่นน้ำแข็งด้วย จะแผ่ซ่านความเย็นไปทางไหนเนี่ย มีหัวเราะครับหัวเราะอุ้ยอ่อนอ่อนอีอี มีท่าพลังขึ้นเต่าด้วยเดี๋ยวนะมึงมีกี่ skill เนี่ย มีต่อยน้ำแข็ง มีท่า พ่นน้ำแข็ง นี่มันมี4 skill หรือเปล่า โอเคครับจบศึกแล้ว restore มา ก็ด้านนี้นะครับเป็นเอาไว้สำหรับฝึก Digimon ครับซึ่งฝึกได้ค่อนข้างดีครับดีกว่าที่ยิมเราเยอะเลยนะครับค่อนข้างมีมาตรฐานครับ ที่ยิมเรานี่มันแบบเป็น เครื่องฝึกที่แบบตกมาตรฐานครับตกเกรด เหมือนแบบว่าซื้อของเซลล์มาครับ ไม่ค่อยมีคุณภาพอะไรเท่าไหร่ ไอมอนอีกแล้ว ลุงนี้น่าซื้อ repel จากลูเมมอนมานะ คือลูเมมอนไปเปิดร้านไอเทมลับครับแล้วก็ทำการขายไอเทม2อย่างครับชื่อว่า Enemy Repel กับ Enemy Bell นะครับ Enemy Repel คือเป็นเหรียญอย่างหนึ่งครับ เวลา Digimon นะครับเราเจอกับ Digimon พวกนี้ครับ คือสมมติว่าเจอ2ตัวแบบนี้ครับแบบ2คู่หูไอมอนนะครับคือมีโอกาสที่ไอมอนตัวนึงที่ไม่ได้คุยกับเราเนี่ยมันจะฝ่อครับมันจะกลัวแล้วมันก็จะไม่กล้าสู้กับเรามันจะวิ่งหนีไปครับ มันเหมือนว่าลดโอกาสการต่อสู้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Enemy Bell เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเรียกครับ เรียกให้มาสู้กับเราเยอะๆนะครับ ก็แล้วแต่ครับว่าต้องการที่จะต้องการสู้หรือว่าต้องการหนีนะครับ ท่านี้โอเคเตะมันเตะมันต่อยมันต่อยมันต่อยมันนี่โอเคเรียบร้อยครับ แบบนี้ค่อนข้างเก่งนะ Digimon เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะแต่ละตัว แล้วก็ไปด้านไหนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าเป็นด้านขวานะผมจำไม่ผิดอะแต่ว่ามันจะมีทางเข้าไปดิ นี่ครับทางแบบหลอกตามากนึกว่ากำแพง อ๋อตัวนี้เป็นทางครับเป็นทาง แล้วก็อันนี้เป็นทางที่ผมเกลียดที่สุดครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าสุ่มวาร์ปครับ คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะวาร์ปส่งเราไปที่ไหนอ่ะเกิดว่าเดินผิดมาก็เดินใหม่เงี้ย เจอการูลูมอนกินแดงครับไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ แล้วผมจะเดินกลับไปกลับมาทำไมเนี่ย โอเคผมจำไม่ผิดนี่จะเป็นอันนี้หรือเปล่า น่าใช่นะอันนี้ ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมฮัลโหล ไอซ์เซนจูรี่ใช่ไหมใช่ไหม ใช่สิใช่ใช่ โอเคครับถ้าเกิดเราว่าผิดมามันจะส่งเราไปหน้าเมืองมั่ง ที่ฝึกมั่งแล้วก็เราต้องเดินมาใหม่ครับอันนี้คือเหมือนกับว่าเรามาถูกทางครับ อันนี้ก็หลบได้ก็หลบไปครับเราไม่อยากสู้ครับแต่รู้สึกว่าเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเจอพร้อมกัน3ตัวเลยเจ็บปวดครับเจ็บปวด drop อะไรอะ drop sirloin ครับ drop เนื้อมา โอ้โหเนื้อชิ้นเบ้งมากครับ เป็นเนื้อเกรด A ครับเกรดที่ได้มาจาก เวจิมอนครับเนื้อชิ้นเดียวกันเลยครับ ไหนๆก็ไหนครับฉลองแก่ชัยชนะครับจัดไปแล้วครับเซอร์ลอยครับ มากินไป นี่ครับตีลังกาตลบหนึ่งครับเพื่อบ่งบอกว่าเราอิ่มแล้ว มันเป็นประติมากรรมที่แบบสวยมากครับ แล้วทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะผมลืมเดี๋ยว รู้สึกว่าจะเป็นซ้าย หรือเปล่า มันมีทางแยก4ทางครับคือถ้ากดผิดนี่ก็ยุ่งครับบรรลัยครับบรรลัยในทันทีครับ ผมจะลองเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันคืออันซ้ายเดี๋ยวขอเก็บของก่อน เมดิซีนครับเอาไว้ป้องกัน Digimon ป่วยครับ โอเคผมว่าอันนี้นะ ใช่ไหม ไม่ใช่โอ้โหไปซะตรงนี้เลย โอ้โหมาถึงก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าเลย คือ เห็นแล้วแบบนึกถึงเกมดราก้อนบอลที่ออกภาคใหม่เลยคืออยากเล่นนะแต่แพงเกินเลย คือกะจะเก็บตังค์ไปซื้อ GTA 5 เมลามอนนี่ก็แบบปล่อยท่าซะแบบเหมือนมากครับทำเอาแบบว่าเกิดกิเลสหนาอยากเล่นทันที จรวดปล่อยช้าไปไหมปล่อยอุ้ยโดนด้วยโดนด้วยขอบคุณแอนิเมชันมันช้าเหลือเกินขอบคุณหัวเราะอีกแล้วกีรามอน คือทำไมชอบเย้ยศัตรูจังเนี่ย อีกแล้วครับมันปล่อยคลื่นเต่ามาแล้วครับ แต่ว่าสู้จรวดเราไม่ได้ครับจรวดเราล้ำสมัยและไฮเทคเราก็รุนแรงกว่าครับ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ได้ตังค์มา 1,700 โอ้โหถือว่าค่อนข้างที่จะให้ตังค์ดีครับ เชื่อผมซ้ายล่างครับชัวร์ครับซ้ายล่างแน่ๆ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ส่งกูมาไหนเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นขวาล่างครับมันไม่ใช่ขวาบนแน่ๆเพราะว่าขวาบนเราเดินผ่านไปแล้วไงมันคงไม่มีการซ้ำสองครับ แล้วก็เมลามอนมึงเดินโอ้โหเดินยามได้แบบว่าน่ากลัวมาก เดี๋ยวโอ้โหใจเย็น ใช่แน่ๆครับผมฟันธงครับ 100% ครับ ส่งกูมาอย่างที่ฝึก ส่งกูมาอย่างที่ฝึก ไม่อยากต้องการฝึกอะไรทั้งนั้นโอ้โหแล้ว ส่งมาแบบว่าเจ็บปวดมาก โอ้โหส่งกูมาทำไมเนี่ย โอ้โหส่งมาซะตรงนี้เลย เอาละครับคุณผู้ชมครับ มันมีทางเดียวแล้วครับนั่นคือขวาบนครับ ผมว่าอันนี้คือถ้าไม่ใช่นี่ เรียกได้ว่า คือไปต่อไม่ได้แล้วครับ โอ้โหนี่เดินมา4รอบแล้วขอให้ใช่สักทีเถอะ นะ ไอซ์เซงยูรี่มา โอเคครับอันนี้คือใช่แน่นอนครับ เราก็ต้องสู้กับ Digimon 3ตัวนี้ครับคือมายืนแบบยืนเฝ้าอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับ เปิดฉากวอลครับมาหลังจากที่เราแบบเก็บกดมานานครับคือหลอกให้กูเดินไปนู่นไปนี่ คือไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นสุ่มอ่ะ คือสุ่มได้ว่าปวดร้าวมากครับ โอ้โหเลือดโอ้โหเลือดแต่ละตัว นี่ยิงไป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  โอ้โหถึงกับพุ่งชนครับเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนครับ แล้วปัญหาคือทำไมตัวเรามายืนอยู่ใกล้ๆดง monster อะ นี่อันตรายกว่า monster อีกนะเนี่ยอันตรายกว่า Digimon เลยอีกนะเนี่ย คือยืนซะแบบว่ากลางดงตีนดงเท้าเลย โอเคครับท่า delete program เป็นท่าที่โคตรไร้ประโยชน์ใช้งานอะไรไม่ได้เลย โอเคครับอีก 1,200 ครับอีก 1,200 damage จิ๊บจอยมากปาระเบิดปาระเบิดไป ผมจะดูนะครับว่ามันปาระเบิดไปไหนนะครับผมจะดูว่า หัวเราะหัวเราะหัวเราะไปแล้วมึงก็ปาออกนอก map ขอบคุณมาก อุ้ยโดนด้วยเดี๋ยวนะ มึงโดนด้วย มึงโดนโจมตีด้วย คือระเบิดกูก็ปาออกนอกแมปแล้วยังจะโดนโจมตีอีก นี่เป็น Digimon ในแบบประวัติศาสตร์โลก Digimon เลยนะครับที่แบบว่าโดนท่าไม่ตายห่วยๆซึ่งปาออกนอก map แล้วตาย โอ้ใครที่ช่วยเหลือฉันออกมาเนี่ยฉันจะให้พรนายหนึ่งข้อแล้วก็แล้วกัน ฮะเดี๋ยวนะ นี่มันเสียงมาจากที่ไหนเนี่ยเสียงใครเนี่ย อ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแสงมันหายไปแล้วนี่ มันไม่มีอะไรอยู่ที่นี่แล้ว มันอยู่ด้านบนอย่างนั้นเหรอ งงครับงงถึงกับชะเง้อคอมองครับ Super Recovery ครับ สวยงามก็สวยงาม Large MP โอ้โหแต่ละอย่างครับ ไม่มีชิปบ้างเลยเหรอโรงงานนี่มีแบบมีชิปแจกนะที่นี่มีแต่ว่าของเพิ่ม HP อย่างเดียวเลยมีแต่ของกินได้อะ เหมือนโรงงานผลิตขนมหรือเปล่าเนี่ยไอซ์เซงจูรี่เนี่ย คือมีแต่ชิปกินได้ทั้งนั้นเลย นี่เราเดินมาไหนครับเนี่ย โอเคเราเดินกลับมาที่เดิมครับสถานที่แบบเจ็บปวดช้ำใจครับเดินไปเดินมาหาตั้งแบบ 3-4 รอบ ผมว่าต้องไปทางซ้ายใช่ไหมทางซ้ายจะรู้สึกว่าเจอรูปปั้นของแองเจมอน มึงเดินไล่ล่ากูเลยเนี่ยเป็นเนเมซิสเลยเหรอสตอร์ นี่เป็นเมลามอนเวอร์ชันเนเมซิสครับคือตะกี้นี่ผมอุตส่าห์วิ่งหนีนะคือวิ่งตามมาด้วย มาครับมา โอ้มีท่าอะไรเนี่ย แต่เมลามอน map นี้มันโหดจริงนะ มึงเป็นน้ำแข็งแล้วมึงปล่อยพลังของธาตุไฟได้ตกลงมึงเป็นธาตุอะไรกันเนี่ย โอ้ผมอยากจะเป็น Digimon ตัวนี้เหลือเกิน คือมีการแบบว่าใช้ skill ข้ามสายพันธุ์ได้ด้วย เหมือนกับว่าโดนดัดแปลงพันธุกรรมมาครับ เป็น Digimon GMO แล้วก็เป็น Digimon ที่ค่อนข้างขี้งกครับไม่ drop item อะไรเลยผมไม่รู้นะว่า map นี้มัน drop อะไรกันบ้างอะ คือรู้แค่ว่า โอกามอนจีนแดง drop sirloin นะครับแล้วก็ตัวอื่นผมไม่รู้แล้วว่ามัน drop อะไรบ้าง โอเคหิวเนื้อใช่ไหมหิวเนื้อหิวเนื้อ รู้สึกว่าเมื่อกี้มา3 มื้อนะ กินได้แบบว่า กินได้ผิดเวลามากเลย โอเคอันนี้ครับอันนี้ เอาส่งกูมาที่ไหนเนี่ยโอ้โหส่งกูมาซะแบบว่ากลางสมรภูมิรบเลย ต้องวิ่งหนี ท้าว Digimon กันอีก โอเคครับ เดี๋ยวนะรูปปั้นไปไหนวะเนี่ย อ๋อ โอ้มาแล้วครับ พิวเวล นายกลับมามีชีวิตแล้วนี่ ฉันชื่อว่าแองเจมอน ฉันเป็นเทวดาที่คอยปกป้องนายอ่ะฉันตื่นขึ้นมา เพื่อเติมเต็มสมรภูมิรบของฉันดูตี้มันแปลว่าการรบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เขาพูดถึงเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ฉันรู้เกี่ยวกับความจริงของสวรรค์ ฉันใช้วิญญาณของฉันเนี่ยเพื่อทำการสำรวจโลกใบนี้ เขาพูดเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนายจะกลับเข้ามาในเมืองไหม ถ้าภารกิจนั้นคือภารกิจของพวกเราแล้วก็ฉันไป ขอโทษนะมึงช่วยพูดภาษาที่แบบว่า ชาวบ้านพลเมืองเข้าใจหน่อยได้ปะคือภาษาอะไรก็ได้ที่กูเข้าใจอ่ะภาษามึงแบบศัพท์เฉพาะเกินไปมากเลย โอเคฉันจะไปที่เมืองนะแล้วก็นายก็พยายามเข้าล่ะ โอเคขอบใจมากที่มึงพูดภาษาธรรมดาได้ แองเจมอนนี่ Digimon แบบว่าในอนิเมะของภาคแรกนะครับซึ่งแบบว่ามีไทจิโซระ มี ยามาโตะอะไรเงี้ยครับเป็น Digimon ที่แบบเท่มากครับคือฆ่า Digimon ด้วยการใช้หมัดเพียงหมัดเดียวครับหมัดสวงสวรรค์น่ะ คือแล้วก็เป็น Digimon ที่แบบว่าผมใฝ่หามากเลยสมัยที่แบบว่าเล่นเมื่อประมาณหลายปีก่อนนะครับแล้วก็ไม่เคยได้สักทีได้แต่แบบว่า Digimon อะไรก็ไม่รู้นะครับ คือเป็น Digimon ที่แบบว่าเป็นไอดอลครับอยากได้มาก ไม่คือไม่เคยได้สักทีหนึ่ง โอเคตรงนี้เราก็เสร็จภารกิจแล้วไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มีการูลูมอนซึ่งอยู่ตรงฟิตแลนด์เหมือนกันแต่ว่าผมไม่เอานะครับเพราะว่าค่อนข้างเก็บมาได้ยากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอากิโลมอนไปนี่ผมกลัวว่าจะโดนการูลูมอนฆ่าตายด้วยนะครับเพราะว่าต้องสู้2แมตช์ครับ แมตช์แรกเนี่ยจะสู้แบบว่าลุมก็ได้ใช้ยาได้แต่แมตช์ที่2เราทำอะไรกับ Digimon เราไม่ได้เลยนะครับก็คือว่าให้มันสู้ไปตามสัญชาตญาณอย่างเดียวนะครับก็ถ้าไม่ตายก็รู้ๆอยู่นะครับว่าถ้าไม่ตายหัวแตกมากแล้วก็ อันนี้ครับบ้านเราก็ถูกการอัปเกรดเรียบร้อยแล้วครับดูครับดูความสวยงามครับบ้านนี่แบบว่า จากเหมือนแบบ เหมือนอาคารห้องแถวธรรมดาครับตอนนี้เหมือนก็เป็นบ้านครับ คือสวยงามขึ้นมากครับดูครับ Digimon House ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับดูครับดูบ้านครับ มีเตา ผิงเรียบร้อยครับ เก้าอี้ไม่มีครับเก้าอี้หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับปกติจะมีเก้าอี้ให้ Digimon เรานั่งพักนะครับ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้วเตียงก็ใช้ไม่ได้ มีทีวีด้วยครับ เดี๋ยวนั่งพูดว่าอะไรนะ we are trying hard พวกเราพยายามกันหนักมาก <laughs> พวกมึงพยายามอะไรกันกูเห็นมึงนอนเป็นแบบ มึงนอนแบบรักบ้านรักเรือนมากเลยมีกูเนี่ยออกพื้นที่ไปกับ Digimon กูเนี่ย ครับสำหรับ part นี้นะครับก็ทำการเอาเอ็งเจมอนครับผมกลับมาเข้ามาในเมืองนะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดบ้านให้กับ Digimon ครับ สำหรับ part หน้านะครับจะเป็นอะไรก็ติดตามต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามครับสำหรับ part นี้ครับบ๊ายบาย